เนี่ยครับเนื้อตาลนะครับ อย่างงามเลยนะครับผม ไปขึ้นตาลกับพี่แป๊ะนะครับไปปลดเชือกไอ้แกนะครับ เลยขอแกมา3ลูกนะครับผม ขอมากินก็เลยมาเฉาะเองอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าลอนมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย ลอนจะอยู่ระหว่างเนี่ย จุดจุดจุดอยู่ระหว่างนี้นะฮะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับนี่1ลอน2ลอนลูกนี้มี3ลอนหรือถ้าดูอย่างนี้ยากเนี่ยน้อง นะครับมีได้หลายน้องๆหลายๆคนเลยแหละบางทีตาลที่บ้านเขาอะเยอะนะครับ ก็ฟันตรงนี้ดูก็ได้พูดถึงนะถ้าใครดูไม่เป็นนะครับ ทีนี้เราจะเห็นแล้ว เห็นเป็น3แฉก1แฉก2แฉก3แฉก ลอนอยู่ตรงนี้ครับ1ลอน นะครับแล้วก็ตรงเนี้ยลอนนึง ตรงเนี้ยลอนนึงเดี๋ยวทีนี้ผมจะชี้ตรงนี้นะครับ ระหว่างตรงกลางขึ้นมานี่นะครับ1ลอนนะครับ เนี่ยแล้วก็ท่านมาดูตรงเนี้ย เห็นไหมฮะ มันจะตรงแฉกระหว่างเนี้ย เห็นไหมครับมันจะอยู่ระหว่างตรงเป็นง่ามหนังสติ๊กเลย ตรงง่ามขึ้นบนเนี่ยนะครับผมตรงนี้ลอนนึงเดี๋ยวผมฟันให้ดู นานๆฟันนะครับผมวันนี้ขอพี่แป๊ะมา ไม่รู้ไหวไหม ใช้ปังตอนะครับ มีดฟันตาลผมไม่มีครับผม มีแต่มีดตีผึ้ง โหหลายทีเลยพี่แป๊ะก็เฉาะแป๊บเดียวนะครับ โอ้โห นานๆฟันผมเสียวมืออยู่ ท่านดูนะ อันนี้ผมให้ดู กลางรอนหรือเปล่านะครับ นี่ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยครับ มันจะมีแฉกเห็นไหม1 2อยู่แล้วระหว่างกลางแฉก นั่นเลยใช่เลย โอ้โหงามโป้ดเลย นี่ มี3รอนนะ1 2แล้วก็แถบนี้อีกรอนหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวแคะก่อนครับผม โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้แน่นแท้ๆเลยขอมาสามลูกแต่ก็ คือมันจ้าบมากเลยครับ เนี่ยครับสามลูก สามลูกแต่กำลังกินนะครับผม ก็พี่แป๊ะก็เฉาะนะครับ ได้หลายเลยนะครับผมวันนี้นะครับ ให้ดูเนื้อมันนะครับ จ้าบเลยครับผม หลอนที่สอง โอ้โหผู้ชม งามโพดเห็นไหม โอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นปกตินะไม่เละนะครับเพราะว่ามันก็มีร้าวบ้าง เนี่ยครับผมเนื้อ โอ้โห เสียวอยู่นะครับ ครั้งแรกเลยครับที่เฉาะ เว้นมานานเลยนะครับ จะได้กินไหมเนี่ย นี่ทุกคน ยังงามเลย โอ้โหหนึ่งหลอนใจแทบขาด นี่ อันนี้ดูแววอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็คือว่าไม่ต้องเป็นดูอะไรแล้ว ตามแฉกที่ผมบอกเมื่อกี้ ตรงเป๊ะครับผมแต่เฉาะยังไม่คล่องนะครับเสียวมือ ทำไมอะ เสียวมือใช่ป่ะแล้วก็แปะเฉาะคล่องแล้วเถอะ ผมเนี่ยเฉาะไม่คล่องอะ นี่คุณผู้ชม ตรงเป๊ะครับผม แต่มีดไม่ได้เรื่องเลย เสียวมือ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ โอ้โห 3 ลูกนี่เกิน50 บาทจริงๆนะแต่เนาะ ใหญ่
ไม่เป็นใครเขาใช้มีดอันนั้นเฉาะ
นี่อีกลอนนึงนะครับ ลูกละ3ลอนครับผม แต่ก็นานๆครั้งจะเจอลูกละ4ลอนนะครับ แต่ไม่ค่อยได้เจอครับผม เจอแบบนี้ก็ จับแล้ว กำแพงเพชรบ้านเราหากินง่าย
อื้อหือ
ลอนเบลอเนาะ บอกแล้วเนื้อ โอ้โห
เดี๋ยวจะกินมั่ง
เนื้ออย่างนี้ โหนกนูน อวบอูม เรียบร้อยนะครับ มันอาจจะแดงหน่อยถ้าเนี่ยเป็นตาลสดๆก็จะแบบนี้ ถ้าเกิดเราเฉาะทิ้งไว้สัก ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงเนี่ย มันจะเริ่มแดงถ้านะครับ ปกติเราก็จะขูดตรงนี้ออกนะครับ แต่ไม่ขูดก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ มันก็ไม่ได้เสียนะครับ เนี่ยอ่อนนะ เดือนดูเนื้อนะ เนื้อตาลทั้งนั้นนะครับ นี่ กำลังกินเลยนะครับผม เสียวมือ ร้อนสุดท้ายอย่างเสียวเลย <laughs> เนี่ยครับ โอ้โห บอกเถอะ เนี่ยครับผมการเลือกกินตาลเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับ มันถึงมันใหญ่นะผมแต่มันอ่อนนะครับ มันแล้วแต่พันธุ์ตาลด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตาลหม้อนะครับผม เป็นตาลไข่นะครับ เนี่ยมันจะสีนี้นะครับ ถ้าเป็นตาลหม้อเนี่ยมันจะดำปีเลยนะครับ แล้วก็จะมีขายอยู่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร แล้วก็สายเลี่ยงเมืองกำแพงเพชร หน้ากลุ่มตีพึ่งนะครับ แล้วก็ หน้าหมู่บ้านกลุ่มตีพึ่งก็มีลูกพี่ลูกน้องกันนะครับผมขึ้นนะครับ เริ่มเข้าหน้าตาลแล้วครับผม ก็จะมีบ้างเว้นบ้างนะครับ แถวเซเว่นหน้ากลุ่มตีพึ่งนี่เองนะครับผม สวัสดีครับ